ไอ้เฮ่มันบั๊กกูสิ เฮ้ย คือเคยเจอนะ แต่ถ่ายคลิปไม่ทัน นี่เป็นตัวเซ็กพิซจ้อยตัวที่มันบั๊กตัวแรกอะ ฮามาก ดูมันสิ โอ้แม่สาวน้อย การทำฉากดูดี ทำฉากดูดีเนี่ย จู่ๆมันบั๊กเนี่ย คือตอนแรกมันปกติ มึงเสือกบั๊กไอหมาโง่ มึงเงียบดิ เดี๋ยว เอ๊ะ มีความคิดแปลกๆเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วก็ลืมบอกอย่างขอบคุณจากน้องอะไรวะ จากแป๊บ ขอบคุณตัวละครจากน้อง EG OK นั่นแหละชื่อน้องเขา ผู้ติดตามเยอะกว่ากู ก็ขอบคุณมาก ขอแจกอยู่นี่ วูด อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วย แล้วก็ติดตามกูด้วย <laughs> งั้น ไม่อะไรมากละให้ทำคลิปดูคร่าวๆนะ นี่ตัวน้องเขาให้มาเยอะมาก ตัวทหารนี่ <laughs> เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอามาหลายตัวดิหลายๆตัวหลายตัว ไหนไหนดูสิ ว้าวไอ้ตัวนี้ดิว้าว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 เฮ้ยกูชอบอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดติดตามอย่าลืมกดติดตามน้องเขาด้วย